ไทยเบฟเวอเรจจำกัดนะครับ ก่อตั้งขึ้นในปีพศ 2546 โดยมีจุดประสงค์เพื่อส่วนรวมกิจการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเบียร์และสุราชั้นนำของประเทศไทย ที่เป็นผู้ถือหุ้น หรือผู้เข้าร่วมลงทุนรายอื่น ๆ นะครับ เข้ามาเป็นกลุ่มบริษัทต่อมาในปี 2549 ไทยเบฟได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์นะครับ ภายหลังการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ ไทยเบฟได้ขยายธุรกิจ จากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปสู่ธุรกิจเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์และอาหาร เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับสินค้า เพิ่มประสิทธิผลนะครับในช่องทางการขนส่ง รวมถึงการกระจายความเสี่ยงของกิจการ ปัจจุบันไทยเบฟไม่เพียงแต่ผู้ผลิตเครื่องชั้นนำในประเทศไทยนะครับ แต่ยังเป็นผู้ผลิตที่ใหญ่ที่สุดรายหนึ่งในเอเชียอีกด้วย โดยแบ่งธุรกิจออกเป็น 4 สายธุรกิจนะครับ ได้แก่สุราเบียร์เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์และอาหารนะครับผม ปัจจุบันบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดนะครับ ประกอบด้วยบริษัทย่อยจำนวน 63 บริษัท ความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศมีบทบาทสำคัญในการสกัด กั้นสุราและเบียร์ต่างประเทศนะครับ มีผลประโยชน์โดยตรงจากการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ การผนึกกำลังการผลิต และการจัดจำหน่ายที่มั่นคง รวมทั้งธุรกิจมีเครื่องที่เหนี่ยวรั้ง รับรองได้อย่างครบวงจรครับ จึงเป็นกลไกสำคัญที่สร้างเสริมขีดจำกัดความสามารถในการผลิตสุราและเบียร์ที่มีคุณภาพทัดเทียมกับสุราและเบียร์ระดับโลก ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าทำให้บริษัทไทยเบฟเวอเรจนะครับจำกัด เป็นผู้นำแห่งกิจการแอลกอฮอล์ของไทย ซึ่งพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเป็นองค์กรชั้นนำระดับโลกเลยนะครับ
ค่ะแล้ววัฒนธรรมของแต่ละประเทศที่บริษัทจะร่วมลงทุนมีผลกระทบยังไงต่อการบริหารทรัพยากรมนุษย์บ้างคะ
ที่จะลงทุนประเทศอะไร เราก็ต้องศึกษาวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆ ต้องรู้ว่าประเทศนั้นต้องการสินค้าประเภทอะไร และทางบริษัทเรามีหรือไม่ เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา มีวัฒนธรรมในการเรื่องการกินอาหารที่หลากหลาย การฟังดนตรี เราจะต้องศึกษาให้ครบถ้วน แล้วก็มาเปรียบเทียบกับทางบริษัทของเราว่ามีตามที่เขาต้องการบ้างหรือไม่
แล้วลักษณะการบริหารทรัพยากรมนุษย์ของบริษัทไทยเบฟเวอเรจเป็นอย่างไรบ้างคะ
ไทยเบเวอเรจมีลักษณะการบริหารทรัพยากรมนุษย์ 5 ลักษณะค่ะ 1. การมีระบบการคัดเลือกบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ 2. มีระบบการพัฒนาทักษะความรู้และความสามารถ 3. มีผลตอบแทนและสวัสดิการที่ดี 4. ประเมินผลที่มีประสิทธิภาพ 5. ให้ความสำคัญกับทุกโครงการที่สร้างขึ้นค่ะ
ค่ะต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องวิสัยทัศน์นโยบายและการวางแผนกลยุทธ์กันต่อเลยนะคะ ค่ะ
ทัศน์ขององค์กรนะครับ คือเป็นบริษัทและจำหน่ายเครื่องดื่มระดับแนวหน้า โดยมุ่งเน้นที่ความเป็นเลิศเชิงพาณิชย์ ความต่อเนื่องในการพัฒนาคุณภาพสินค้า ให้อยู่ในระดับพรีเมียม และความเป็นมืออาชีพนะครับ องค์กรและการวางแผนกลยุทธ์นะครับทางบริษัทได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรบุคคลที่มีต่อความสำเร็จ และความเป็นเลิศทางบริษัท มุ่งรักษาความเป็นผู้นำทางตลาด นอกจากนี้ทางบริษัทสร้างความเป็นผู้นำประชาสัมพันธ์และการตลาดนะครับ
แล้วการประชาสัมพันธ์ขององค์กรมีการใช้ e-business ในการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศยังไงบ้างคะ
ได้ทำความร่วมมือกับเอเย่นต์เพื่อติดต่อระบบข้อมูลออนไลน์ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการ Agent Development ของประเทศไทย ของไทยเบฟภายใต้ชื่อไทยเบฟแฟมิลี่โดยมีอุปสงค์เพื่อการใช้ เอเย่นต์มีระบบของตนเองในการวางแผนการกระจายสินค้าและบริหารธุรกิจได้ดีขึ้น
ต่อไปเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเหตุผลว่าทางองค์กรมีเหตุผลยังไงที่จะเลือกประเทศที่จะเข้ามาลงทุนนะคะ
ไทยเบฟได้มีการขยายธุรกิจระหว่างประเทศด้วยกัน 6 ประเทศ เพื่อเป็นการขยายการค้าและการลงทุน จากการเปิดประชาคมอาเซียน 2558 กลุ่มบริษัทไทยเบฟหรือโบลี่ยุค ได้มีการขยายธุรกิจในการผลิตขวดแก้วในประเทศเวียดนาม และส่งเสริมเป็นฐานไปยังทั่วโลก และบริษัทไทยเบฟได้มีการลงทุนปลูกกาแฟในประเทศลาว และปาล์มน้ำมันอีกด้วย
เป็นที่รู้ๆกันนะคะว่าบริษัทไทยเบเวอเรจเนี่ยเป็นผู้นำแห่งธุรกิจแอลกอฮอล์ของไทยและเป็นองค์กรชั้นนำระดับโลกเลยนะคะ
ค่ะแล้วพวกคุณรู้กันหรือเปล่าว่าก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดต่างประเทศไทยเบเวอเรจมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ได้เปิดตัวเบียร์ใหม่ในนามเฟสเตอร์ลอยนะครับ
ยังไงบ้าง เรามาฟังจากผู้ปากผู้รู้กันเลย
นับเป็นเบียร์ยี่ห้อเดียวในประเทศไทย ซึ่งเน้นคุณภาพของวัตถุดิบ และการผลิตทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกสรรวัตถุดิบชั้นเลิศ พร้อมทั้งฝีมือในการหมักบ่มอย่างมืออาชีพในปี 2550 ครับ ในเดือนกันยาปี 2550 2552 ครับไทยเบฟได้ปรับโฉมเบียร์ช้างสู่ภาพลักษณ์ที่ทันสมัย และตอกย้ำจุดยืนของความเป็นเบียร์ไทยครับ ด้วยแคมเปญการสื่อสารภายใต้ความคิดคนไทยหัวใจเดียวกัน และทางองค์กรได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ อย่างต่อเนื่องจนปี 2555 ครับ ทางบริษัทได้ปรับเปลี่ยนเชื้อเพลิงจากน้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิงแข็ง เพื่อประหยัดพลังงานและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ
เมื่อทราบถึงการพัฒนาสินค้าขององค์กรแล้ว ต่อไปเราจะมาทราบถึงกลยุทธ์เพื่อขยายธุรกิจสู่ตลาดระดับสูงขึ้นนะคะ
เพฟมีแผนงานพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อขยายธุรกิจสู่ตลาดระดับสูงสุดอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านคุณภาพ และราคาให้เหมาะสมและตอบสนองความต้องการผู้บริโภค เมื่อสภาพเศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้น และประชาชนมีกำลังเพิ่มซื้อเพิ่มมากขึ้นในปี พ.ศ. 2554 จัดว่าเป็นเบียร์ที่มีคุณภาพสูงตามมาตรฐาน ผู้บริโภคสมัยใหม่ที่ชื่นชอบในเบียร์ดีกรีต่ำ
แล้วกลยุทธ์การเตรียมพร้อมด้านบุคลากรและความมั่นคงขององค์กร และมีการเจริญเติบโตขององค์กรของคุณมีกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
ทางบริษัทให้ความสำคัญกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์อย่างต่อเนื่อง และมีการวางแผนกลยุทธ์เพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อให้สอดคล้องต่อการสภาพการแข่งขันที่เปลี่ยนแปลงไป
ต้องให้ความสำคัญก็หนีไม่พ้นเรื่องการจัดการอย่างไรให้ต้นทุนต่ำนะคะ โดยเฉพาะการจัดการด้านโลจิสติกส์นะคะ ข้อมูลต่อไปนี้เราจะมาฟังข้อมูลการจัดการโลจิสติกส์ของบริษัทไทยเบเวอเรจนะคะ
ที่ขับเคลื่อนธุรกิจในวันนี้ มีเงินทุนมหาศาล บุคลากรเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถ การบริหารจัดการต้นทุนให้ต่ำ โดยเฉพาะต้นทุนโลจิสติกส์ ไทยเบฟได้ลงทุนและพัฒนาระบบโลจิสติกส์อย่างต่อเนื่อง ในนามบริษัทไทยเบฟเวอเรจโลจิสติกส์ มีเครือข่ายกระจายสินค้ากินรวบร้านค้า 280,000 ร้านค้า ศูนย์กระจายสินค้า 3 แห่ง ศูนย์ขนส่ง 23 แห่ง และคลังสาขาจังหวัดอีก 86 แห่ง ด้านความสามารถในการส่งสินค้าไม่ต่ำกว่า 1,700 ล้านลิตร และสร้างรายได้ขั้นต่ำ 2,500 ล้านบาท มีการวางระบบการเชื่อมโยงข้อมูลและฐานข้อมูล เพื่อพัฒนาระบบการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานในภูมิภาคกับส่วนกลางด้วย รวมไปถึงเสริมศักยภาพให้กับองค์กรด้วย การนำระบบโปรแกรมสำเร็จรูประดับโลกจากสหรัฐอเมริกามาใช้บริหารจัดการคลังสินค้าและสินค้าคงคลังที่เรียกว่า Warehouse Management System
หลังจากที่เราทราบถึงข้อมูลโลจิสติกส์ของบริษัทไทยเบฟเวอเรจไปบ้างแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทราบถึงปัญหาและอุปสรรคจากการทำธุรกิจระหว่างประเทศของบริษัทนี้กันค่ะ
และอุปสรรคของบริษัทไทยเบเวอเรจนะครับ ปัจจุบันธุรกิจต้องเผชิญอุปสรรคทางการค้ามากขึ้น โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน ขณะนี้เริ่มออกมาตรการที่ไม่ใช้ภาษีทำให้การส่งสินค้าไปเจาะตลาดเพื่อนบ้านทำให้ได้ยากขึ้นนะครับ ส่งผลกระทบต่อการส่งสินค้าบริษัททำให้สามารถเข้าถึงตลาดได้ยากขึ้นครับ
เมื่อสักครู่เราก็ได้มาทราบถึงปัญหาและอุปสรรคของบริษัทไทยเบเวอเรจแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทราบถึง ภาคธุรกิจของบริษัทไทยเบเวอเรจจะมีภาครัฐและเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้าง แล้วก็มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างค่ะ
ครับปัจจุบันรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนในการลงทุนระหว่างประเทศต่าง เทียบกับไทยการรุกขยายธุรกิจในต่างประเทศของรัฐกับเอกชนนะครับ ยังมีเป้าหมายต่างกัน โดยภาครัฐจะเน้นไปทางแนวเชื่อมพันธไมตรีในขณะทาง ภาคเอกชน ต้องการให้รัฐบาลสานต่อการเจรจาทางธุรกิจนะครับ
หลังจากที่ได้นำเสนอข้อมูลต่อไปแล้วนะคะ ทางเราหวังว่า ทุกท่านจะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปเป็นทางเลือกในการทำธุรกิจต่อไปข้างหน้าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ